โรคอ้วนเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลก องค์การอนามัยโลกคาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั่วโลกจะมีคนอ้วน เจ็ดร้อย ล้านคน เด็กไทยวัยเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษากว่า ห้า ล้านคนมีปัญหาโรคอ้วน หากเด็กอ้วนเหล่านี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ พวกเขาจะมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานและโรคหัวใจสูงกว่าเด็กปกติ
สมมุติเราโปรโมทให้ นักเรียนให้เด็กทุกคนในโรงเรียนเนี่ยมีมีการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมไม่ทานหวานไม่ทานมันไม่ทานเค็มแต่ปรากฏว่าอาหารในโรงเรียนที่วางขายอยู่ก็ยังเต็มไปด้วยหวานมันเค็มยังมีตู้แช่น้ำอัดลมมีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าปัจจัยแวดล้อมมันไม่เอื้อ
โรงเรียนบ้านนา จังหวัดนครนายก เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่มีการดูแลป้องกันเด็กๆที่มีโภชนาการเกิน ด้วยการส่งเสริมให้มีกิจกรรมทางกาย
อาจารย์ก็ได้เข้ามาทำโครงการอาหารปลอดภัยในโรงเรียนนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งก็คือกิจกรรมอาหารปลอดภัย กิจกรรมที่สองก็คือกิจกรรมรู้ทันโรคนะคะ กิจกรรมที่สามก็คือกิจกรรมออกกำลังกายห่างไกลโรค และกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกันป้องกันโรคนะ ซึ่งในสี่กิจกรรมเนี่ยนะคะ เราก็จะแบ่งไปตามกลุ่มสาระต่างๆ ช่วยกันดูแลให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของการบริโภคอาหารที่ถูกต้อง
แปลงผักที่เด็กๆกำลังปลูก คือส่วนหนึ่งของต้นทุนการเรียนรู้ ที่จะผลิตอาหารปลอดภัยในโรงเรียน พวกเขาได้ออกกำลังกายโดยใช้สองมือน้อยๆบรรจงปลูกผัก แต่สิ่งที่ได้มากกว่าการปลูกผักด้วยตัวเอง คือการสร้างกระบวนการคิด ให้พวกเขาสามารถเลือกอาหารที่ถูกหลักโภชนาการได้ด้วยตัวเอง
การรับประทานอาหารนะคะคนเราทุกคนก็มีสิทธิ์เลือกได้ว่าเราจะทานอาหารแบบไหนเพื่อให้ร่างกายของเราปลอดภัยจากสารพิษนะคะ ก็อย่างผักเนี่ยค่ะที่เราปลูกเราก็สามารถนำผักของเรามาทำกินเอง แล้วก็ให้แม่ครัวหรือว่านำกลับบ้านไปให้พ่อให้แม่กินเนี่ยค่ะ ก็เป็นการทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย
นักเรียนก็เขาจะได้ออกกำลังกายนะครับ รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วทีนี้ผักที่เขาได้ปลูกมาเนี่ยก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการบริโภคให้ถูกสุขลักษณะอนามัย ให้ปลอดภัยกับตัวเอง สามารถที่จะไปแนะนำครอบครัวให้รู้จักวิธีการบริโภคที่ถูกต้องด้วยนะครับ
นักเรียนจำเป็นต้องกินโปรตีนเข้าไป ไข่ขาว
นอกจากนั้นการเรียนการสอนในวิชาต่างๆ ยังถูกบูรณาการให้เข้ากับการเลือกอาหารปลอดภัย อย่างเช่นในวิชาวิทยาศาสตร์ เด็กๆก็จะมีส่วนร่วมในการตรวจสอบคุณภาพอาหารของโรงเรียน
อาหารในโรงเรียนของเรานะคะ มันมีมากมายหลายชนิดนะคะ เราจึงนำความรู้ที่ได้จากการเรียนมามาใช้จัดทำโครงงาน เราจะได้ตรวจสอบอาหารภายในโรงเรียนของเราว่ามีประสิทธิภาพ มีคุณภาพดีหรือไม่ มีสารปนเปื้อนหรือเปล่า เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เห็นความสำคัญของกับอาหารที่เราเลือกรับประทานเข้าไป
อย่างแรกเลยคือโครงการอาหารปลอดภัยเนี่ยค่ะเป็นโครงการที่นักเรียนเนี่ยมีความสนใจเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าเขาต้องการที่จะเรียนรู้อยู่แล้วว่าอาหารที่เขารับประทานเนี่ยมีความปลอดภัยต่อชีวิตของตัวเขาเองขนาดไหน คือนักเรียนได้ฝึกตั้งแต่ทักษะการตั้งคำถามเลยว่าอาหารที่เขารับประทานน่าจะมีสิ่งปนเปื้อนหรือไม่นะคะ ตลอดจนการสืบหาข้อมูลว่าเขาจะตรวจสอบอาหารแต่ละชนิดได้อย่างไร นอกจากเป็นการฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นการบูรณาการความรู้ย่อมส่งผลดีต่อนักเรียนทุกคนในโรงเรียนแล้วก็ในชุมชนของเราด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับโรงเรียนน่ะก็มีหน้าที่หลายๆเรื่องนะครับคงไม่ได้แค่สอนหนังสือนักเรียนเพียงอย่างเดียวนะครับในเรื่องของการรับประทานอาหารก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่โรงเรียนต้องดูแลก็ก็เป็นส่วนหนึ่งในงานของโรงเรียนอยู่แล้วครับ
คือเราวางเป้าหมายว่าเด็กเนี่ยจะมีการบริโภคผักผลไม้เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละแปดสิบนะคะเราก็ได้ตามเป้าหมาย เด็กเขาก็จะรู้จักดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอนามัยตัวเองนะคะแล้วก็รู้จักเลือกการบริโภคอาหารที่ถูกสุขอนามัยนะคะซึ่งมันจะทำให้ สุขภาพร่างกายของเขาแข็งแรงนะคะ